เอ้ยมามาดอสดิมาดอสดิมาเล่นดอสดิมาขึ้นดอสดิ ขับเลยขับเลย
คนอื่นเขาทำอะไรกันนะมา
ทำอะไรกันไม่รู้ อ๋อมีตีหนึ่งเล่นงัดร้าน
อืม ใช่อันติดเป็นด้วย
มามาหนูเอาไปขายหนูเหลือสองเม็ดหนูเอาไปขายดีไหม
ขายเลย
มันเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแบ่งเจไหม เจติดยัง
เออเดี๋ยวเอาเอาให้น้องดีกว่า
อืมให้น้อง
ถอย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 
ถูกถูให้ติดให้หมด
เอาละ
<laughs> เอ๊ะ นะเดี๋ยว
จับทำไมนะโอ้
ขับเฮียอะไรสักกูอยู่
ไอ้เหี้ย จับ
เจอใครวะ
อัลฟา
รถเบามากเลย รถเบามากอะ ขับยากอันนี้แล้วโค้งแรงๆอะ
เข้าใจ
พี่มาเองใครตีกันไม่ตายอะพี่มาเดี๋ยวพี่ตีให้ เฮ้ย
เอ้ยเพื่อนเราใครล้มไหม
ไม่ติด โทษครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ อ๋อ ฮะ โอ้เรียบร้อย ถ้าเอาอย่างนี้แล้วก็ ไม่เกี่ยวสกินเลย เกี่ยวกับหลังจอเนี่ย หลังจอที่ไม่ใช่หลังเธอ ไม่เดี๋ยว ถวยมา โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ โป ผู้หญิงคนเนี้ย โปโป ชัวชัวชัวลอยลอยลอยเลย ขึ้นนี่ดับ
เอ้ยของหมด เออเออเซ ดูหน่อย จะตาย
เออ
มาโทษ
นี่
มันได้แน่หนูแน่แน่
สอนเด็กตาดำๆหน่อยได้ไหมครับ
เด็กตาดำๆสวนเหรอ สงสารเด็กตาดำๆแต่สวนเหรอ
เห็นปะ
หืม สงสารเด็กตาดำๆแต่สวนใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ
โอ้ยไม่ก็ห้าคนว่ะ
เอาอีกลูกไป เอาอีกลูก ไปตีพวกเด็กตาดำๆตีเม
เอาอีก มึงเหงื่อออกมือเอาตรงๆว่าตีจนเหงื่อออกมืออะ ตายวะ คือมือเหงื่อออกมืออะมือผมเปียกอะตอนนั้น
มีให้มาตีเขาด้วย
ไอ้ม้าทำเสียงเป็ดนะ หมอเพื่อนหาย
เดี๋ยวมีชุบเองหนูเล่นไปลูก
เฮ้ยโทษหมอ ตายแล้วครับตายแล้วครับ คนอื่นก็มีให้พี่จับพี่ไม่จับอ่ะพี่มาจับผมอ่ะ
โอเคมีเจอละ
โอ้เรียบร้อย โดนเทรด
เออเดิน
ลูกเจี๊ยบทำน้องทำไม
<laughs>
ลูกเจี๊ยบทำน้อง
เหมือนลูก
ทำน้องทำไม
โหดมากม้า
สีชมพูหมดหรือยังนะ สีชมพูออกครับ ลูกเจี๊ยบเป็นคนทำอ่ะ
อาจจะยังนะ
ขี้หลังได้ไงอ่ะ สวยสวยสวยวอร์มมือนะช่วงนี้
ฟิล์มฟิล์มพี่ชุ
ก็ครับ ยกเหรอ ติดยกใช่ปะติดวัดใช่ปะ ติดวัดใช่ปะพวกเองอะ ติดวัดกับพี่ใช่ปะ ยก แล้วพี่สิงห์อะ พี่อะ พี่หมดอะ
คืองี้มันกลัวเราเชื่อดิ
เจอเจอทิกเวทด้วยดิ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไม่เล้าใจเลย
เรื่องนี้ดีกว่า
เอ้ยเอาเหี้ย skin ไม่ขึ้น อ๋อต้องเวลสองเหรอ
อืม
<coughs> ผู้ชนะมีเพียงหนึ่ง
<laughs> หมดแล้วลูก
เอาเหี้ยแล้วไม่มีที่ซ่อมพี่เล่นตั้งนาน ใครมีที่ซ่อมมาซ่อมเลย
เขาเล่นต่อป่ะนะ
เอาหมอหมออย่าตีนะ
โอ้โหไข่ต้มลั่นเกิน
หนูมีไหมงอไหม
หนูไม่มี หนูไม่มีอ่ะ มามีไหมมามีมาซ่อมเลย
โอ้ยเฮีย
เหี้ยเขาตีกันไม่จบจริงเหรอวะเขาจะตีนอกสภาเลยเหรอ
มันยังไม่ตีหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่เขาตีนอกสภาเลยปะเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเล่นกันยี่สิบสี่ชั่วโมงสองวันน่ะนีออนเล่นกับเขาได้ป่ะ
อืม
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ตั้งแต่เล่นยี่สิบสี่
ชื่อดาวครับ
อ๋อ
บ้าเลยเลยอ่ะ
ว่าไงครับ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงเมื่อกี้เห็น
ไหนวะ
คาตีนไม่พอคาบ้านอีก
ฮะ
ที่พี่พูดตรงน่ะ
พูดว่าอะไรครับ
เขาเล่นกันเดือดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทำไมตอนแรกเราไม่เป็นงี้วะ
ทำเด็กตาดำๆได้ไหมแล้วพี่ก็
เราไม่มีแรง
อ๋อผมแกล้งเล่น ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ไม่หนู
ไอนีออนหมายถึงโฟเยนหรือเปล่า
ไม่ผมเนี่ยต้องขอโทษผมพูดเล่น
ไม่ไม่
เอาเฮ้ยไอแทนไอ้เหี้ย
ไม่ครับผมขอโทษครับผมขอโทษ
เดี๋ยวกูไปเสือกแป๊บกูอยากเสือก
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
แล้วพี่โกนหัวทำไม
ไม่ไม่ คือถ้าคุณแม่ผมขอโทษผมผมก็จะติดใจไงแต่ว่าผมต้องขอโทษ
ไม่ไม่
พี่ยัดพี่ยัดงั้นร้านพี่ยัดมา
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ที่ไหนอะ
ไม่แค่ถาม
แดงพี่ร้านแดงมาเลย
โอ้ร้านแดงเหรอไกลยังวะ
ใกล้ใกล้นิดเดียว
My heart me only you อ๋อแล้วอีกคนหนึ่งอะ
อาอยู่ไหน
อะไรนะพี่
อยู่ไหน
กำลังจะไปร้านแดง
ขับรถใครไป
มีปัญหาชิปปะ
ผมวิ่งมาแลนด์เมื่อกี้
คะ
มีปัญหาชิปปะ
ไม่ใช่นะคะ
ฮะคุณอะ
พี่ไปเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหนยาเข้าไหมคะ
เอาไปเอา
มีปัญหาชิปปะ
กด enter ไม่ติดแล้วน่ะ
พี่ไปเอาทำอะไรเขา
เออทำอะไรกอครับอะไรกอครับ
คือพี่ไปเผลอพูดไงพี่ก็เลยจะมาถามเขาว่าชื่ออะไรจะมา
ปัดเกาะใส่ใช่ปะ
โอ้ยขอโทษค่ะพี่สาว
มีปัญหาชิปปะหัวโล้นแล้วมีปัญหาใช่ปะ
ไม่ใช่หนูแค่ถามว่าทำไมถึงไป
ผมผมไม่ได้อยู่อาจจะยังนะครับผมไม่ได้
ใช่ใช่หัวหัวถึงหัวจะล้นแต่ก็น่ารักครับน่าเลียด้วย
โอ้โหไว้ก่อนครับไว้ก่อนไว้ก่อนอันนี้อาจจะยังนะ
กี่วิอ่ะ
แต่ว่าผมผมแกล้งเล่นผมแกล้งเล่นผมแกล้งเล่น
อีกอีกเท่าไหร่วะร้อยเก้าสิบ
บ้าเหรอมาเลี้ยวหัวเฉย หัวยังโล้นอะมาจะมาเลียหัวเฉย